ทะเลชะอำนะครับ พี่ต้นน้ำกับแม่ ส่วนนี่ก็คือพ่อบอยกับน้องผู้ผู้บอยยิ้มหน่อย เดี๋ยวพี่ต้นน้ำสนุกกับการเล่นทะเลมาก เปียกเปียกลูกลูก <laughs> อ้าวอ้าว จบข่าว จบข่าว <laughs> เรียบร้อย พี่ต้นน้ำเล่นน้ำเรียบร้อยแล้ว แม่เอาโทรศัพท์มาหรือเปล่าน่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวมานี่เร็วเดี๋ยว เดี๋ยวโทรศัพท์เปียกน้ำ แม่เอาเป๋าโทรศัพท์มาก่อน
จุดเริ่มต้นของเรา
เดี๋ยวเธอของพ่อทำจอแตกเดี๋ยวแม่นะทำเครื่องตก ตกน้ำทะเลเค็มนะ โอ้น้ำทะเลซัดใส่หน้าพี่ต้นน้ำเลย กูเห็นไหม โอ้ อ่ามีการชิมน้ำเค็มแล้วครับ มีการชิมน้ำทะเลเฮ้ยกินไม่ได้ครับ น้ำกินไม่ได้มันสกปรกเออยังไม่เอานะ เรียบร้อยครับ ไม่มีการเตรียมพร้อมครับไม่มีการเตรียมพร้อมไม่ใส่ชุดต้นน้ำมาต้นน้ำมา เฮ้ยไม่กรีด <laughs> เป็นผู้ชายกรีดได้ไงอ่ะ ตัวน้ำหมามา มามา ตัวน้ำหมาหมา ต้นน้ำเล่นทะเลครั้งแรกหรือเปล่าแต่รู้สึกว่าเป็นทะเลที่เล่นจริงที่จริงจังๆนะครับคือทะเลที่ชะอำนี่แหละครั้งแรกนี่แหละ ไปบางแสนก็ไม่ได้สัมผัสอะไรเท่าไหร่ เพราะหาดค่อนข้างที่จะเป็นเฉพาะตัวคือไม่เหมาะกับการเล่น หาดข้างสะโปกคนเล่นก็เยอะ สนุกไหมครับพี่ต้นน้ำ เปียกเลยทั้งตัวเลย เรียบร้อยเลย
ก็น้ำนั่งให้มันมาหานั่งไว้เลย